ไปเลย
เอาเนาะ มาพบกับบ่าวแนวปลาไหลคือเก่า
ไป
กำลังไปเที่ยวซุยเนาะ มาพบกับบ่าววงคนโก้ สุริโยบ้านทา โก้ไปหนา เงินสิใช้บ่มีเนาะ นี่ก็บ่าวลอย น้องชายเพิ่นพี่น้อง น้องชายเพิ่น
ใส่แว่นเพิ่น
สบายดี
สาว สาวบ่ รถแต่ง
เดี๋ยวไปออกนอกคะแนนนี่ สบายดีบ่ ก็ที่ตะโกนคะแนนนี่
เจ้าถามรถแต่งว่ารถเจ้าเนี่ย
37 คนโก้
อ๋อ ใส่แว่นไปที่
ตูนงานบ่าววงคนโก้
สาวทูนก็จะเข้าก็บอกแล้วนี่ เราซื้อเนี่ยได้สายยาน
คิดไป
ทีมงานบ่าวแนวปลาไหลกำลังสิไปซุยเนาะตอนนี้
ใกล้ละ ใกล้สิฮอดละ
หากลับมาแต่หาดลิงกัง
แม่นบ่
หาดยังไม่มา
หาดลังกัง
เออ หาดลังกัง หากลับมาแต่หาดลังกัง
คนในไหน คนหลายบ่
โอ้ หาดลังกังของแท้ ของแท้
หาดลังกังม่วนแฮงไปเลย สิไปเบิ่งซุย
บ่ได้เป็นยังหาดนะ
เป็นจังได๋
เจ็บท้องเลย นั่งรถได้ยังบ่ปวดเยี่ยวเลย หาร้านซื้อน้ำก้อนเลยกะ
อ๋อ หม่องนี้มันหลายอะ
หาก็ฮอดดอนแยงไหน หาก็ฮอดดอนแยง
ไป ไป ออกไปอยู่นอก
นะ ตัวหน้านี่ นี่นะ
นี่นะ ร้านซื้อน้ำก้อน
มื้อนี้บ่ได้อยากขายหมูออกเลย น่าเบื่อแฮงเลย
นี่
หน้าตัวหน้านี่ เออ ตัวหน้านี่ เออ ไม่ดูอยากให้หมูออก
เออ
เอาไป เอาไป
ไป
ลังกัง ลังกัง
เออ
ไป ยิงที่กระจกกันนะ
เร็วๆ ออกไปเลย
ตอนนี้สิไปซุยเนาะ ตอนนี้เนาะ
ว้าย ที่ต่อเข้ามาเลย จะได้เกิดอะ ไม่ทิ้งหันแหละ
บรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ซุยเลยพี่น้อง ไป
ตอนนี้พวกเฮาก็มาฮอดซุยเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศกะเดี๋ยวบ่าวแนวสิให้เบิ่ง ตอนนี้กะบ่าวแนวกำลังย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ ย่างมันสิเป็นในกำแพงเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันน้ำกันหยังเนาะ มันก็สิชันแหน่เด้อพี่น้องเนาะ บ่าวแนวก็ต้องเบิ่งทางเบิ่งหยังไปธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังบ่สะดวกที่ว่าให้ถ่ายไปเบิ่ง เดี๋ยวบ่าวแนวสิตัดภาพไปเด้อพี่น้อง ตัดภาพไปเบิ่งเลย เนี่ยเห็นบ่ ตัดภาพมาก็สิเห็นบ่าวแนวยกมือพะแว่พะแว่จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศตึงหลาย คนก็หลายเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือบักเขียนกอกเด้อพี่น้องเด้อ คนมาหลิ้นหลายคักพี่น้องเอ้ย ม่วนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่าวแนวก็ได้ถ่ายเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวบ่าวแนวตัดภาพไปตอนถ่ายรูปกลุ่มเนาะ ก็สิมีสองภาพ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้อง มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี